แบงค์
เรียกพ่อลูกเรียกพ่อเวลาพูดอะให้มันมีน้ำเสียงดีๆ เข้าใจไหม เวลาพูดอะกับพ่ออะให้มันมีน้ำเสียง แบบว่าพูดพ่อไม่ใช่เรียก เหมือนข้าวจ้าวมันนิสัยไม่ดี อันนี้พี่พ่อต้องสอนหนูตั้งแต่เด็ก ๆ เข้าใจไหมสอนเราตั้งแต่เด็ก ๆ ให้เราจำ เอาเรียกใหม่ ฟังเวลาพูดนะเรียก
แบงค์
เรียกพ่อแบงค์พ่อแบงค์นะ เรียกพ่อแบงค์ เรียกพ่อแบงค์เราต้องจำตั้งแต่เด็กๆอย่าไปทำเหมือนข้าวจ้าวเจ้ามันนิสัยไม่ดีมันพูดกับยายกับพ่อไปเพราะอ่ะเรียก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 
แบงค์
เขาคั่ว พ่อบอกให้เรียกพ่อแบงค์ เรียกพ่อแบงค์นะอ่ะเรียกพ่อแบงค์จับมือเรียกพ่อแบงค์
แบงค์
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 โอ๊ย
อะไรของแบงค์อะ ทำไมเพื่อนเขานอนกันหมดอะ อันนี้ดูพี่กระเจ้าก็นอน อันนี้ก็กลัวหนูไปอยู่ข้างล่างอะ ไม่สวยคะ ไม่สวยจะมาเล่นกับหนูใช่ไหม รำคาญมึงนี่ละ มึงยังดอกกูงอนว่าจิมาเอาพัดลมพัดลมเปิดบ่นี่พัดลมกับบ่เปิด อ๋อขึ้นโซฟากันดอก นุ่มนิ่มดีเปลี่ยนหมองนอนจริงๆเอ้า คืออยู่บ่นี่หมองนี่ มันไม่ได้มาเล่นกับหนูหนูโอคันนะ โอ้ไม่เลยจะอาบน้ำให้เนี่ย ทำไมเพื่อนไม่เล่นด้วยวะแอบสงสัยอยู่ตั้งนานนะ เพื่อนแปลกเลยเราแปลกวะเนี่ย ทำไมตีนมันขยับเองเนี่ย อะไรมันมาไต่เข้าตรงนี้เนี่ย หรือเราไปเหยียบที่ไม่ถูกทาง นะคะพี่น้องเบิ่งอรรถ หมาว่ามีหมูเหรียญน้ำมันก็เล่นผู้เดียวละมันก็เห็นตีนเขามันก็เห็นตีนเจ้าของโอ้ยใหญ่เบาใหญ่จมเด้อนี่มันมึนคักเว้าเรื่องซื้อเรื่องมันขึ้นมาเขาครัวนี่หนูละศูนย์ค่ะว่าแล้วก็ว่าอะไร มันจมได้จมดีเว้ยไม่เป็นไรอ่ะไม่คันมันหนูใช่ไหม ไม่เสียคันมันหนูใช่ไหม ไม่เสียคันมันหนูใช่ไหม ทำตาเดินตามก่อนนะเดินหน้าเดินหลังเหมือนจะไม่สวยสนใจดีกว่า ไม่สวยไม่สนใจกันนอนที่เดิม ไม่สวย ไม่สวยเล่นกับหนูหน่อยสิ แบงค์
เรียกพ่อแบงค์เรียกพ่อแบงค์
แบงค์ มึงไม่สวยเล่นกับหนูหน่อยสิ เงียบกริบ
นี่ข้าเจ้าจะเล่นด้วยอยู่ นี่ไงพระเจ้าพระเจ้าไปเล่นกับข้าวคั่วหน่อยได้ไหม
เออบอกให้หน่อยบอกให้หน่อยเออบอกเลยบอกเลย
เจ้า
อย่ามาบอกน้ำกูอยู่ไปอยู่มัน
เออบอกพี่ข้าเจ้าเล่นกับหนูให้หน่อย
แบ่งบ่อยากเล่นน้ำมันอีนี่เล่นพระเจ้าเมื่อยจะเกีย เล่นปึ๊บเมื่อยปั๊บเล่นปั๊บปั๊บเมื่อยปึ๊บปึ๊บมึงจะป้ากูในตอนนี้เล่นน้ำมันเหมือนว่าเง่าเลย เลยเจ้าอยู่
พระเจ้า